สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเจ๊ใหม่และก็พี่ก๊อฟด้วยนะคะ เจ๊หนิงว่าไงคะ
หุยแบบซาบซึ้งมากเลยเจ๊ใหม่ตอนเดินไปส่งตัวจากที่บันไดนะแอบน้ำตาคลอเบ้าด้วยอ่ะซาบซึ้งจริงๆคนน่ารักเลยอ่ะ
ถึงตลอดอ่ะต่อไปตาพี่คนที่สองค่ะเจ๊กุ้ง
ก็ขอให้ใหม่กับพี่ก๊อฟมีความสุขมาก ๆ นะคะ
ขอให้ก๊อฟกับใหม่นะคะ มีหลานให้เจ้ได้เลี้ยงไวๆนะคะ
ขอให้มีความสุข ขอให้ฮันนีมูนที่ญี่ปุ่น มีความสุขสนุกทุกวันเลย แล้วก็ขอให้กลับมามีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆ แล้วก็รักกันเหมือนวันที่แต่งงานกันตลอดไปค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
กับพี่เทพกับพี่ใหม่ด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้ก็มีเพื่อนเบนนะคะ มาแสดงความยินดีกับเจ๊ใหม่และก็พี่ก๊อฟด้วยค่ะวันนี้อ่ะเอิงเอยเป็นไงบ้างคะวันนี้
เจ๊ใหม่สวยมากวันนี้แล้วก็
ค่ะสวยอยู่แล้วค่ะ
ยินดีด้วยนะคะขอให้เจ๊ใหม่มีความสุขมากๆ
มีลูกเร็วๆด้วย
มีลูกเร็วๆ เยอะๆด้วย
อ่ะต่อไปค่ะ
ก็ขอให้เจ๊ใหม่มีความสุขมากๆนะคะ ขอลูกเป็นแฝดเลยก็แล้วกัน ได้ทีเดียวจบ ชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะคะ มีความสุขมากๆค่ะเจ๊ใหม่
ค่ะ ขอบคุณเพื่อนทั้งสองคนมากนะคะ